สเต็กเด็กแนวเนี่ยขายฝันไหมคะ ว่าเปิดร้านสเต็กเด็กแนวมันแบบนั้นมันแบบเนี้ย
ที่เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือเจ๊งนะ
เจ๊งนั่นแหละ
ไปต่างประเทศทำงานต่างประเทศโควิดระบาดรอบแรกก็เลยต้องกลับมาที่เมืองไทยฉันก็ทำแบบเดียวกันทำไมฉัน
ค่ะ อ๋อค่ะ <laughs>
ฉันก็ยังขายไม่ได้ฉันก็ยังไม่ปังเท่าน้องอาร์ตเลยมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นได้ได้แรงบันดาลใจมีกำลังใจดีๆจากคนรอบตัวถ้าเขามีต้นทุนชีวิตอยู่แล้วอ่ะที่ว่าเขาคงจะไม่มานั่งทำให้มันลำบากหรอกค่ะพี่ปุ้มสเต็กเด็กแนวแฟรนไชส์เนี่ยช่วยมาตอบโจทย์สานความฝันให้กับทุกคนเป็นจริงได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ปุ้มขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโหกระแสนะคะ และวันนี้เรามาพูดถึง TikTok นะคะ ที่เป็นกระแสนะตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เขาขายสเต็กยังไงนะคะ ถึงได้ออกรถหรูป้ายแดงแบบนี้
คันมันอยู่ไกลไกลแล้วเราสิเอิ้นมันว่าความฝัน แต่คันเราเข้าไปใกล้มัน มันสิเปลี่ยนชื่อว่าเป้าหมาย แต่คันมื้อใดมันอยู่ในมือเรา เราสิเอิ้นมันว่าความสุข คันมื้อนี้คิดว่ารวยบ่พอ ก็ให้อวยคอไปเบิ่งขอทาน คันคิด
และตอนนี้นะคะปุ้มก็ได้อยู่กับคุณน็อตนะคะ ผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของคุณอาร์ตเจ้าของร้านสเต็กเด็กแนว เดี๋ยวเชิญกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นน็อตต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าน็อตเป็นแค่ตัวแทนที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวแบ่งปันแชร์ประสบการณ์หรือว่าเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะว่าพี่อาร์ตดีกว่าขอเรียกพี่อาร์ตละกันเนาะมีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานบริหารร้านยังไงไม่ว่าจะเป็นการดูแลการจัดการการบริหารลูกน้องหรือหรือว่าการดูแลลูกค้ายังไงด้วย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมพี่อาร์ตนะคะ ค่ะ อื
ทำไมถึงมีเทคนิคดีๆที่ทำให้พี่อาร์ตอ่ะเขาสามารถเปิดได้ถึงสามสาขาในปัจจุบันนี้เลยค่ะ
ม เอาจริงๆนะคะคุณน็อตสเต็กเด็กแนวเนี่ยขายฝันไหมคะหลอกฝันไหมคือแบบเหมือนพยายามให้คนอื่นเชื่อใจตายใจเพราะว่าเปิดร้านสเต็กเด็กแนวมันแบบนั้นมันแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะพี่ จริงๆแล้วทุกคนอ่ะมันมีความฝันอยู่แล้วล่ะว่าจะซื้อบ้านมีบ้านมีรถมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะพี่ปุ้มเพียงแค่ว่าสเต็กเด็กแนวแฟรนไชส์เนี่ยช่วยมาตอบโจทย์สานความฝันให้กับทุกคนเป็นจริงได้ค่ะ
ค่ะ ที่เห็นมีเงินซื้อรถหรูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะต้นทุนเขามีอยู่แล้วหรือเปล่าคะคุณน็อต
จริงๆพี่อาร์ตก็เป็นเหมือนคนทั่วไปค่ะเป็นธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
ถ้าเขามีต้นทุนชีวิตจริงๆอ่ะพี่ปุ้มคิดดูดิคะว่าเขาจะมาขวนขวายในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมทำไปไม่ได้ว่านะคะพี่เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือเจ๊งนั่นแหละ
ค่ะ อื
อ่าพอพอเจ๊งเสร็จเนี่ยก็พี่เขาก็ไปต่างประเทศทำงานต่างประเทศโควิดระบาดรอบแรกก็เลยต้องกลับมาที่เมืองไทยก็เลยอ่าทำร้านน้ำขายน้ำไปได้ประมาณสักสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนก็โดนไล่ที่เลยกำลังปังๆนะคะเจอมรสุมชีวิตเหมือนกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปซื้อรถเข็นรถเข็นคันนี้เลยค่ะคันเก่าๆแบบนี้คันนึงใช่ไหมก็แต่ว่าไม่ได้เป็นมือสองก็ต้องซ่อมนู่นนี่นั่นมาด้วยค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ <laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ไปเจอที่ทำเลดีๆที่ซอยเสือใหญ่นะคะอ่าฮะก็เลยเฮ้ยลงทุนเปิดสเต็กเด็กแนวดีกว่าเปิดร้านสเต็กเล็กๆขึ้นมาโดยการใช้โต๊ะเต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
มือสองแล้วก็ใช้รถเข็นคันนั้นที่ตั้งใจว่าจะเปิดร้านร้านนมสดนมปังปิ้งอะไรเงี้ยค่ะขายทีนี้เปิดไปเปิดมาปังจากสี่โต๊ะน้อยๆก็เพิ่มเป็นสิบโต๊ะบ้างสิบสองโต๊ะสิบหกโต๊ะบ้างอย่างนี้ด้วยความที่เขามีความตั้งใจนะคะแล้วก็ความมุ่งมั่นได้ได้แรงบันดาลใจมีกำลังใจดีๆจากคนรอบตัวมีคนคอยช่วยเหลือตลอดทำได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าเขามีต้นทุนชีวิตอยู่แล้วอ่ะพี่ว่าเขาคงจะไม่มานั่งทำให้มันลำบากหรอกค่ะพี่ปุ้ม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าคนที่เขาฟังคุณแล้วนะคะ แหม เวอร์ขายอะไรก็เหมือนกันละค่ะคุณน็อตดิฉันเนี่ยก็ขายก็ไม่เห็นจะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ
จากประสบการณ์นะคะที่พี่เคยไปเยี่ยมสาขาของพี่อาร์ตมาอย่างเช่นมายาล่าลาดปลาเค้าเนี่ยจุดเด่นของพี่เขาก็คือความเป็นมาตรฐานนะคะความมือไม้อ่อนเลยดูแลลูกค้าดีมากสวัสดีลูกค้าตั้งแต่รถยังไม่จอดเลยสวัสดีครับมากี่ท่านครับอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะปุ้มแต่ว่าลูกค้าเขาเขาได้ใจลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆก็ที่แบบฉันก็ทำแบบเดียวเหมือนกันทำไมทำไมที่น้องปุ้มถามอะฉันก็ทำแบบเดียวกันทำไมฉันฉันก็ยังขายไม่ได้ฉันก็ยังไม่ปังเท่าน้องอาร์ตเลยอันนี้นะต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะขึ้นอยู่กับทำเล
ค่ะ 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 <laughs> ใช่ใช่ใช่
location พิกัดการขายนะคะการตั้งราคาขายด้วยแล้วก็บางทีพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะฝากถึงคนที่เขาอยากลงทุน แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็ปังแบบคุณอาร์ตเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
สำหรับคนที่สนใจอยากมีธุรกิจอยากเปิดร้านขายสเต็กขายดีขายดีขายปังๆแบบพี่อาร์ตเนี่ยง่ายๆเลยค่ะน้องปุ้มทักผ่านหน้าเพจสเต็กเด็กแนวแฟรนไชส์เลยค่ะเพียงแค่ทักเข้าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าที่เนี่ยพร้อมสำหรับการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอดตั้งแต่ครั้งครั้งแรกเลยที่ขอบอกเลยนะ
ค่ะ ครั้งแรกเลยที่ทักเข้าไปเลยใช่ไหมพี่น็อต
ใช่แล้วนอกเหนือจากที่น้องปุ้มจะมีทำเลในการขายแล้วมีเงินทุนในการซื้อแพ็กเกจขอแค่ใจพร้อมนะคะแค่นั้นเอง
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นที่มาของกระแสนะคะ ที่กำลังมาแรงในขณะนี้เองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้มแล้วก็พี่น็อตนะคะ ขอตัวลาไปหากระแสเพื่อมา
โหกระแส
โหกระแส ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ